เฮ้ย ตาย พระเอกแทบล้มมึงออกช้าเต๋า
ไอ้
อะไรวะน่ะ
ฟึก
เฮ้ย
อ่ะ
ทางนู้น
เฮ้ย โน้น
พี่ช่วยหนูด้วย
อะไรเนี่ยไปไล่ปั้มน้องเขามาทำไม
เมื่อกี้หนูไม่รู้เป็นไรสงสัยเป็นลมแล้วมั้งครู
บ้าเหรอ
ไม่ใช่จ้ะนี่พวกเดียวกันพวกนั้นน่ะ
พวกเดียวกันนะ
ไล่ปั้มฉันมาช่วยฉันด้วยนะ มันไล่ปั้มหนูมาค่ะ
เฮ้ย ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้ารอ
เออ
ทุกจ้าทุกพี่ทุกคนครับ
ปากดีแล้วมึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
จะอะไร
มึงเขียนปากอะไรแบบนี้
เอ้าวันฮาโลวีนนะ
ฮาโลวีน มึงไม่รู้จักกูเลย
ผม คนสุพรรณ
คนที่ไหนเนี่ย
อะ เล่นเล่น
ช่วยฉันด้วยนะ
เล่นดิ
เฮ้ย
ลิเกหาอะไรมานัดหน้าเวทีวะเนี่ย
ทำไมอะพี่
เอาใจหาแล้ว
เอาเลยถามมันเลย
เฮ้ย กูบอกให้มึงรู้นะ
ช่วยด้วยนะ
ถ้ามึงรู้จักกูอ่ะมึงจะไม่พูดคำนี้กับกู
เออ
อะไรอ่ะ
กูนี่ยิ่งใหญ่สักเต็มไปหมดเลยอยาก
เจ๊
นี่
ดูไหม
ถ้ามึงรู้ว่าหลังพี่กูสักอะไรมึงจะไม่พูดอย่างนี้กับพี่กู
เออ ใช่ อยากรู้ไหม เอาอยากรู้ไม่อยากโชว์อ่ะเต๋าดูเลย
ดูเลยน้อง
โอ้โห จะอายเขาไหมเนี่ย
<laughs> เต๋าบอกแม่ๆเลยว่าผมสักอะไรมา
ไม่อยากพูดใส่ไมค์อายเขา
พูดไปเลย
เออให้เขารู้ เฮ้ย
เฮ้ย
มึงพูดอะไร
ไม่ใช่เต๋า
เกลือน
ให้ดูหัวมังกร
หัวมังกร
เออเอางี้ดีกว่าโชว์เลย
เดี๋ยวบีบหัวมังกรแม่งเลยไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวโชว์เลย
ปูด อ่ะ
โชว์
เริ่มเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
โชว์แล้วโชว์แล้ว เฮ้ย
อะไรเนี่ย
แขนขวา สักองค์ทรงนารายณ์
อุ้ย
เฮ้ยแขนซ้ายสักชาติราชสีห์
จากชาติราชสีห์
ใหญ่ป่ะ
เฮ้ย ขาขวาหมึกสักพยัคฆี
โอ้ยดีมาก
เฮ้ยขาซ้ายสักหมีมีกำลัง
ธรรมดาขำไม่ต้อง
เฮ้ยพระอุระ สักฝังพระโมคคัลลา
เฮ้ยพระควันปิดตาอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
น่ากลัว
สองสีข้างสักอัคระณจังงัง
ทำไม
หน้าผากฝังเทียนก้าเพชรตาแมวอะแปวอะแปว
ไอ้
โอ้ มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรน้องกูเนี่ย
โอ้จากกันแค่นี้เหรอ
เออ
ถ้ารู้แล้วหลีกทางไป
เดี๋ยวเจอผมมั่ง
เฮ้ย
เอ้ยมึงสักด้วยเหรอเต๋า
ผมสักด้วย
สักอะไรวะ
เฮ้ยสองปั้นตูดเป็นกุดถังฝังด้วยแร่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยสองลักแร้หมักหมมอมขี้เต่า
เฮ้ย
เฮ้ยกลางสันหลังสักคนแก่นั่งแย่เต่า
เฮ้ย
สองหัวเข่าสักชูชก ยกส้นตีน
แล้วเข้าไปหาส้นตีนมันทำไมแล้ว
เขาเรียกอะ
เอ้ย
ถอยไป
ไม่ถอย
เฮ้ย
เป็นอะไร
ไม่มีอะไรกูเหงา มานี่
เอายืนตรงนู้นสิคะ
กูก็ตกใจเฮ้ย
ต้องมายุ่ง
มึงมาช่วยไว้มีใครอีกวะ
เออ
อ๋ออยู่ฝั่งนี้เหรอ
<laughs> ไอ้หน้าอ่อน ถ้าไม่อยากตายหลีกทางพี่ไปดีกว่า
ใช่
เราไม่หลีก
ถ้าหากไม่หลีกวันนี้มือกู
มา
ตายกันไปข้างหนึ่ง
ก็ลองดู
สู้เขานะพี่ สู้ๆนะคะเรามันเล็กพี่ขี้หนู
แน่จริงหรือเปล่าวะ
ช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ ช่วยด้วยนะจ๊ะ
เราตัวเล็กกว่าได้เปรียบเล่นแม่ง
พี่แชมป์หยุดก่อนช้าก่อนทำไมใจร้อน ไอ้เตี้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห ว่าเตี้ย
เจ็บใจ
รูปร่างเหมือนหมากระเป๋า
เฮ้ย
มึงออกกับกู
พวกเดียวกัน
ข้างหลังไม่ออกฉากอื่นด่ากูอยู่นั่นนะมึงอะ
พี่แชมป์หยุดก่อนช้าก่อน
ว่ามัน
ว่าไง
ทำไมใจร้อน ไอ้เตี้ย คิดจะมาปั๊มเขาทำเมียอบนก็เสียนิสัย
อ้าว
นี่ลูกหัวหน้า มาว่าผมเตี้ยเห็นแล้วมันเพลียที่สุด
นี่หุ่นวีเชฟรอมันเทพพระบุตร
เยี่ยมมาก
ใครใครเขาก็หยุดเนอไม่ได้
ไม่หยุดพยศ พี่แชมป์
หวานเจี๊ยบ
พันนี้จะไม่ ฮาลด ฮาลา
นั้นก็ออกจากคณะหนูไป
โอ้โห
โอ้
เคลียร์กับมันเลย
ฆ่ามัน
มา
ไอ้น้องจัดการ
ระวังนะจ๊ะ พี่ ระวังตัวด้วยนะคะ สู้ๆนะ
เฮ้ย
โอ้โห กลัวเนาะ
เอา
เอาพี่
ตายซะมึงอุตส่าห์สักเพชรตาแมว
เอาเลย ตายซะ เอาให้หนักเลย
สู้มัน
เก่งจริงๆ
อย่าทำอาบอลลุก
โอ้โห ตายจ้ะ ไม่มีแรงกันแล้วมึงอะ สู้เขาโอ้โห โอ้ย
ตายเลย
หมันไส้กวนส้นตีน
สุดยอด สุดยอดมาก
แกต้องมีเรื่องกับเขาให้ได้
คนเดียวสู้สามคน
พี่นักเลงเก่า พี่
นะ
ขอ